Hi เหล่าบรรดาแฟนๆ Celeb Society ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สอง ของการมาที่ค่ายวิศวะอาสาแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงนะคะบางคนอาจจะงงเฮ้ยทำไมเซเลบแต่งตัวแปลกๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย เมื่อเช้าเราไปก่ออิฐใช่ป่ะ เออ นะ <laughs> พรุ่งนี้เช้าเมื่อเช้าเราไปผสมปูนก่อนนะคะ แล้วก็ก่ออิฐเป็นกำแพงนะคะ ก็เหนื่อยมากหน้าโซมโซมนะคะ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่านี่คือหน้าสดของเซเลบเอง อ่ะต่อมาค่ะ เรามาดูไม่ใช่แค่เซเลบนะที่แต่งตัวแบบเต็มที่แบบนี้นะคะ เรามาดู mate ของเซเลบดีกว่านะคะ อ่ะเซเลบเปื่อย นี่นะคะ น้องเปื่อย น้องเปื่อยก็จะออกแนวแบบว่าอินดี้นิดหน่อย โอ้โหเท่จ้า ตั้งแต่มีแฟนเป็นเด็กเกรียนนะคะ ชีก็จะอินดี้เบาๆ
พอแล้ว
พอแล้วต่อมาค่ะ อันนี้ภูมิใจเสนอเซเลบเหลืองค่ะ มองผ่านๆเดี๋ยวก็ชาวบ้านแถวนี้นะคะ แต่ง แต่งตัวนี่คือเข้าธีมมากนะคะ
ไม่อยากจะยืน
เอ้ยค่ะ คือเสื้อนี่ก็เหมาะมากนะคะ ต่อมาภูมิใจเสนอเซเลบหลุดจ้า อันนี้นะคะ ไม่รู้มาธีมอะไรนะคะ หมวกไปทางผ้าไปทางเสื้อผ้าไปทาง ไม่มีอะไรเข้าธีมนะคะ ก็ทุกวันนี้เหนื่อยมากนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ ก็เมื่อคืนก็นอนหลับกันสบายมากค่ะ ก็เมื่อคืนก็มีกลุ่มเด็กอักษรมานอนบ้านเซเลบด้วยนะคะ แต่คืนนี้เนี่ยมีกลุ่มเซเลบนอนในบ้านแค่กลุ่มเดียวนะคะ ก็อยากจะรู้มีอะไรเกิดขึ้นต้องติดตามต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็พักเตรียมไปลงไซต์งานเบาๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ